แบบฝึกหัด 2.5 หน้า 73 นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาผลคูณ ในแบบฝึกหัดนี้นะคะ เราจะหาผลคูณโดยเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนนะคะ เสร็จแล้วหาผลคูณ เมื่อได้ผลคูณแล้ว เขียนกลับมาให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะ ข้อที่ 7 นะคะ 13 คูณ 7.158 วิธีทำ 13 คูณ 7.158 เท่ากับ 13 คูณ เปลี่ยน 7.158 ให้เป็นเศษส่วนนะคะ ก็จะได้เศษส่วนที่ตัวส่วนเป็น 1,000 นะคะ ได้เป็น 7,158 ส่วน 1,000 เท่ากับ 13 คูณ 7,158 ส่วน 1,000 7,158 คูณ 13 นะคะ 3 8 24 ใส่ 4 ทด 2 3 5 15 บวก 2 เป็น 17 ใส่ 7 ทด 1 3 1 3 บวก 1 เป็น 4 3 คูณ 7 ได้ 21 ต่อไปนะคะ 1 คูณ 8 ได้ 8 1 คูณ 5 ได้ 5 1 คูณ 1 ได้ 1 1 คูณ 7 ได้ 7 นำมาบวกกันนะคะ หลักหน่วยได้ 4 หลัก 10 7 บวก 8 ได้ 15 ใส่ 5 ทด 1 4 บวก 5 ได้ 9 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 1 บวก 1 บวก 1 เป็น 3 2 บวก 7 ได้ 9 ได้ 93,054 ได้เท่ากับ 93,054 ส่วนด้วย 1,000 ต่อไปเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะ ตัวส่วนเป็น 1,000 เขียนเป็นทศนิยมก็จะได้ทศนิยม 3 ตำแหน่ง ได้เป็น 93.054 คำตอบนะคะ 93.054 ต่อไปข้อ 8 ค่ะ 10 คูณ 6.49 วิธีทำ 10 คูณ 6.49 เท่ากับ 10 คูณด้วย เปลี่ยน 6.49 ให้เป็นเศษส่วนนะคะ เนื่องจากเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ดังนั้นตัวส่วนจะเป็น 100 นะคะ ได้เป็น 649 ส่วน 100 นำ 10 คูณกับ 649 ส่วนด้วย 100 10 คูณ 649 ได้ 6,490 ตัวส่วนเป็น 100 นะคะ เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะ ตัวส่วนเป็น 100 ก็จะได้ทศนิยมเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ได้เท่ากับ 64.90 หรือเท่ากับ 64.9 คำตอบนะคะก็คือ 64.9 ต่อไปข้อ 9 นะคะ 55 คูณ 0.26 วิธีทำ 55 คูณ 0.26 เท่ากับ 55 คูณด้วย เปลี่ยน 0.26 ให้เป็นเศษส่วนนะคะ ได้ตัวส่วนเป็น 100 เนื่องจากเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ดังนั้นตัวส่วนจะเป็น 100 นะคะ ได้เป็น 26 ส่วน 100 เท่ากับนำ 55 คูณ 26 ส่วนด้วย 100 55 คูณ 26 6 คูณ 5 ได้ 30 ใส่ 0 ทด 3 6 5 30 บวก 3 เป็น 33 2 คูณ 5 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 2 5 10 บวก 1 เป็น 11 นำมาบวกกันนะคะ ได้ 0 3 4 1 ได้ 1,430 เท่ากับ 1,430 ส่วนด้วย 100 ต่อไปเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะ ตัวส่วนเป็น 100 ก็จะได้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ซึ่งก็คือ 14.30 เท่ากับ 14.3 คำตอบนะคะก็คือ 14.3 ต่อไปข้อ 10 นะคะ 5.96 คูณ 37 วิธีทำ 5.96 คูณ 37 เปลี่ยน 5.96 ให้เป็นเศษส่วนนะคะ เนื่องจากเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ตัวส่วนจะเป็น 100 ได้ 596 ส่วน 100 คูณด้วย 37 นำ 596 คูณ 37 ส่วนด้วย 100 596 คูณ 37 7 คูณ 6 ได้ 42 ใส่ 2 ทด 4 7 9 63 บวก 4 เป็น 67 ใส่ 7 ทด 6 7 5 35 บวก 6 เป็น 41 ต่อไป 3 คูณ 6 ได้ 18 ใส่ 8 ทด 1 3 9 27 บวก 1 เป็น 28 ใส่ 8 ทด 2 3 5 15 บวก 2 เป็น 17 นำมาบวกกันนะคะ หลักหน่วยได้ 2 หลัก 10 7 บวก 8 ได้ 15 ใส่ 5 ทด 1 หลักร้อย 1 บวก 8 เป็น 9 9 บวก 1 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 หลักพัน 4 บวก 7 เป็น 11 11 บวก 1 เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 หลักหมื่น 1 บวก 1 เป็น 2 ได้เป็น 22,052 ได้เท่ากับ 22,052 ส่วนด้วย 100 22,052 ส่วน 100 เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะ ได้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ ซึ่งก็คือ 220.52 ดังนั้นนะคะคำตอบก็คือ 220.52 ต่อไปข้อ 11 นะคะ 9.082 คูณ 100 วิธีทำ 9.082 คูณ 100 เท่ากับ เปลี่ยน 9.082 ให้เป็นเศษส่วนนะคะ ได้ตัวส่วนเป็น 1,000 ได้เป็น 9,082 ส่วนด้วย 1,000 คูณด้วย 100 เท่ากับ 9,082 คูณ 100 ส่วนด้วย 1,000 9,082 คูณ 100 นะคะ ได้เป็น 908,200 ส่วนด้วย 1,000 เท่ากับเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะ ก็จะได้เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง ได้เป็น 908.200 เท่ากับ 908.2 คำตอบนะคะก็คือ 908.2 ต่อไปข้อ 12 นะคะ 1.08 คูณ 1,000 วิธีทำ 1.08 คูณ 1,000 เท่ากับ เปลี่ยน 1.08 ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ ได้เป็น 108 ส่วนด้วย 100 คูณด้วย 1,000 เท่ากับ 108 คูณ 1,000 ส่วนด้วย 100 108 คูณ 1,000 ได้เป็น 108,000 ส่วนด้วย 100 ต่อไปเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะ ได้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เท่ากับ 1,080.00 เท่ากับ 1,080 ดังนั้นคำตอบนะคะก็คือ 1,080